อ่ะเกมเริ่มนะครับทางฝั่งของ บี จี เริ่มเคลียร์ก่อนนะครับในชุดสีแดงเกงสีขาวบุกจากซ้ายมาขวาครับระยองน้ำเงินฟ้านะครับบุกจากขวามาซ้ายแล้วโดนทันทีเลยครับโอ้โหหนึ่งประตูต่อศูนย์มาแล้วครับ
บีจีตามต้องบอกว่าตามตามราคานะ
อ่ะ เดี๋ยวกัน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 เดี๋ยวก่อนนะหาง ตามอะไรครับ
ตามตามทรงแล้วต้องตีเสมอนี่
ตามทรงใช่ไหม
เป็นไงเป็นไง ออสการ์ ไปที่สุวัสด์แหละครับ ออสการ์ข่าว เล่นกับสุวัสด์ หนีได้หนีแล้วขึ้นมาที่ออสการ์ ทางขวาบรูโน่แทงมาเอาดูว่าจังหวะของพุทธพงศ์แล้วเปิดมาแซงได้จริงๆของทางระยองเอาแล้วครับโอ้สองหนึ่งโอ้ เจอชัดชนก็มาปั๊มเตรียมไว้กับชัดชนแล้วครับ อนุชา สวนแล้วครับดูว่าจะมีสามหนึ่งได้หรือไม่พิษบูหลุดได้ไหลมาให้กับพลวงศ์แล้วไปทางขวาตรงนี้
เเรียบร้อยครับ
ไปครับ
เข้าแล้วนะฮะ
ดูครับน่าจะผ่านเส้นไปแล้วครับ
โก
สามหนึ่ง
ห้าครับสกอร์สามหนึ่งระยองยังนำอยู่นะครับ
จังหวะของสุรชาติไหลมาเอาได้ชาตรีชิมทะเล อนุสิทธิ์ super save เลยครับโดนดัก อาจจะสวนตะวันแล้วครับ ออกมาที่ ดิโอโก้ มา ได้มาต่อชาตรีขวาดิโอโก้มาชาตรีให้ให้ดิโอโก้หลุยซานโต
โอ้
เต็มข้อเลยครับสองสามที่บีจีไล่ขึ้นมาวัน ฮารุโอกะ แทงต่อหมอถึงชาตรี ทางขวามีหลายลูกที่ติดบล็อกกระชอกมาทางของดิโอโก้
โอ้โห
โอ้ ตีเสมอได้สามสาม
กับทางบุรีรัมย์อ่าสุดอยู่อันดับสองร่วมครับแต่ตอนนี้สุดมาอีกแล้วครับ สุดบอกเรื่อยๆมาเรียงๆเลยครับแล้วช็อตนี้หลุดมาหลุดมาแบบนี้โอ้โหสุดยอดครับแป๊บเดียวพลิกขึ้นนำเลยครับสี่ประตูต่อสามครับซุดเกมมิ่ง น่าเรียบร้อยเลยครับโอ้โหเกมนี้สุดยอดครับ เกมเริ่มนะครับทางฝั่งของระยองแดเนียลครับเริ่มเคลียร์ก่อนนะครับชุดสีฟ้าบุกจากซ้ายมาขวาครับอีวันเดอร์หรือวาลิซาวครับชุดสีแดงครับบีจีปทุมบุกจากขวามาซ้ายครับ
ซิโอคืนให้กับบีจีตูนเยสเติมขึ้นมา พาลุยเองของตูนเยสจ่ายแม่น แม่นแล้ว จังหวะนี้ของทางซีโรดมาได้มาได้ซัดเลยครับโอ้โห สุ รจันทร์บุญพาบรูโน่ไหลสั้นๆวสานาทุช่องในดูว่าพลิกได้แล้วลูกนี้ได้ซ้าย
โอ้โห
สุภศักดิ์ละครับ ของทาง บีจี เปลี่ยนมาซ้าย หมอพี่มาให้ให้มาถึงจังหวะนี้ ทุกคลิปไป
โอ้โห เคลียร์มาก่อนครับ อ้าวตอนนี้บีจีเก็บบอลได้ต่อเนื่องแล้วครับ
ตุนเยสตุนเยสม้วนหลงเองหลงก็เสร็จ พิทบูสิครับพิทบูมีพงอาสุ มาใหม่
นางบอก
พานุพงศ์
จ่ายกันเร็วเหลือเกินจำชื่อระยองไม่ทันครับ
ครับ ใช่แล้วบ้าง ใช่ครับ
<laughs> แล้วดูครับแดเนียลพลิกมาแบบนี้
เราหลุดมาเดียวนี่โอ้โห
โอ้โหไม่เข้าอีกครับดิซาวอีวันเดอร์
เอาโดยพีรพงษ์ให้มา ให้มาที่สิโรจน์ไหลมาดูที่หัวกะโหลกยังหลุดเดียวมาลูกนี้ตัวโหเสาแรก
โอ้โหชนเสา
โอ้โหยังยังไม่ได้ครับ บีจีพยายามจะเร่ง บอมากันใหม่ ตะวัน สายมีเติมขึ้นมาทิติพันธ์ทิติพันธ์ไหลไม่ทะลุได้ใหม่ที่สุชัยรับเอาลูกนี้ซ้ายเอาแล้วครับขึ้นนำแล้วครับของทาง
โอ้ โห
บีจีปทุม พีรพงษ์ หมอจังหวะเดียวชาตรีแทงมาให้กับทางตะวันต้นเสาสองโอ้โห
โอ้โห โอ้ย
เฮ้ย
ตัวเซฟตัวซ้ำซ้ำไม่ทันโอ้โหถึงบอถึงสิโรจน์เอาทางซ้ายมีรถเห็นให้มาดูจังหวะนี้ของนักเตะญี่ปุ่นอย่างมารุมารุโอกะโอ้โหนั่งตามต่อได้แล้วนิ่ม
โอ้อ้าว โอ้
โอ้โ
นิ่มนิ่ม
โ
ห
นิ่มเป็นสองประตูต่อศูนย์เลยครับต่อ
ห
พานุพงศ์ บอกสั้นๆพลิกน้ำหนัก ณัฐวุฒิหาช่องหาแต่ง้างไม่ได้ครับโดนบล็อกแล้วเหมือนจะ
จบเกมครับ
จบเกมครับ
นะผมก็เลยมองว่ามัน ต้องมีอะนะหางหนึ่งถึงสองทีมของเราอะ
ทีมที่คู่แข่งหนักสุดก็เป็นราชบุรี
ครับ
อ่าใช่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 
อ่า อ่าแต่แต่จังหวะนี้เป็นของบีจีปทุมได้ไหม บอกถึงชาตรีครับชาตรีไหลมาดูตะวันออกมาหาตรงนี้โอ้
โอ้
โอ้โห
โห
โห
โอ้ ยัง โดนดักไม่ได้ครับจังหวะสองมาเข้าทางของตะวันให้ให้แรงไปนิดนึงแต่ยังถึงสิโรจน์ไหลต่อทะลุมาอย่างนี้ของชาตรีชาตรีชิมทะเล
โอ้ โห
โอ้โห
ก็นิ่มๆเลยครับหนึ่งศูนย์โอ้โหแต่ยังยังแข็งแกร่งครับตามมาเก็บได้ พลังเยอะครับสิโรจน์
อ่า
โอ้พอดูเกมนี้แล้วก็โคออปของบีจีดูเหนือกว่าเยอะเลยนะครับ
ครับ ได้สายหรือติดบล็อกฉลับบล็อกซะก่อน
โอ้
หรือว่าระยองเสียบอล ทีนี้มาดูตะวันตัวนี้เก่งนะในดิกเนาะ
อ่าตอนนี้ย้ายทีมนะครับ
ครับ
ครับ
แต่วันนี้ก็ยะ
สุรศักดิ์เปิดมาแล้วคงโอ้โห
โอ้โห
สีโรจน์สีโรจน์ฉัตรทองครับว่าหรือว่าจะเปิดจะเข้าเป้าหรือไม่ของชาตรี โยกแล้วเปิดเปิดมาสิโรจน์ขึ้นลูกนี้โอ้โหแล้วตัวซ้ำซ้ำไม่ทัน
โอ้โห
ยังโอ้โหวนหนึ่งทีครับวนแล้วจ่ายมาตรงกลางเอาครับยังพอมีเวลาแต่ช็อตนี้ต้อง
ครับโอ้โห
พามาเข้าขังโทษได้แล้วยิงแล้วยิงโอ้โห เอาจนได้เฉยเลยครับ
มาลูกอะมาถึงพีรพงษ์ซ้าย ยู เอส เอ
มาเหมือนเดิมครับ
ตะวัน
ยูเอส
ไหลมาสิโรจน์ฉัตรทองโอ้โหลูกนี้ติดไฟแนนซ์ครับได้ไหม
เอ โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวก่อนติดโอ้โหติดไฟแนนซ์มาด้วยเลยครับระวังโดนฟ้องร้องนะฮะ
โอ้โห
มา
เอาแล้วช็อตนี้มาต่อเนื่องยิงมาแล้วครับ
มา นี่ใส่ก้อยแล้วโอ้โห
ไม่ต้องมีไฟแนนซ์ไม่ต้องมีใครเลยครับเรียบร้อยครับ
โอ้โห ครับ
นาที เก้าสิบสอง บวกแล้วครับเรียบร้อยครับจบเกมเป็น
โอ้โห
บี จี ปทุมซุดเกมมิ่งทำได้ครับ โอ้ชนะ สองหนึ่ง ในเกมนี้แล้วก็คว้า หก แต้มเต็มครับชนะ สาม เกมรวดครับต่อระยอง เอฟ ซี ครับ